อย่างเราตามคิดว่าเป็นตะย่อนจะคลองเล้งก็จะหมดเดี๋ยวมดสูกก็จะซีก็จะตาพีจ๋าแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานนะเรานบยังไม่อยากแต่งอ่ะกูขอแกแต่งงานมันโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีคนเห็นข้างของแก เป็นฟิกไปโลซสิฟิกอะไรวะอีบ้าก็มากกว่ากิดแต่ยังไม่ใช่แฟนนี่จ้าเด็กไม่ชอบพวกแกก็รู้นี่ตามทำไมคิดจะเล่นของสูงเหรอสูงไม่เยอะพี่เรามาเป็นแฟนกันนะพี่จ๋าพี่เป็นคนพิเศษสำหรับผมนะ นผมลืมไปแล้วว่าพี่อายุเท่าไหร่ผมขอจับมือพี่เดินได้ไหมครับใครอะจ๊ะน้องข้างบ้านพี่อย่าชี้ค่ะเธาไม่ไรเข้าใจหรอกเธอมันยังเด็กคำก็เด็กของคำก็เด็กเด็กมันไม่มีหัวใจแล้ใครไม่เป็นหรือไง ก็ใช้สมองของมึงคิดได้ละถามหัวหใจมึงดูเจเจว่าเอมึงเหยียบสาย,ยน้ำเ 30, 30กิเลือกุ้ยเซ่ เ้าสมรวจกันมาผู้ชายจะตายก่อนผู้หญิง7ปีถ้าเราแต่งงานกันถ้ามันเป็นจริงเราก็จะตายไปพร้อมๆกันไม่ไดีอะพี่เหนื่อยหงุดหงิยเลยเอะมาเดี๋ยวผมดูดให้ไม่ต้องหรอกเกรงใจอะค่านิดดีกว่า 没管。<music>